ออกมาแล้วครับ วีระคาร์เซอร์วิส เกียร์ CVT Honda City นะครับ คันนี้ยกมาจาก ปราจีนบุรีศรีมหาโพธิ์นะครับ มีโค้ดหลายอย่างนะครับ Pressure Control Solenoid Valve C นะครับ Pressure Control Solenoid Valve C นะครับ แล้วก็ Speed Sensor นะครับ อันนั้นเป็นโค้ดตามหลังนะฮะโค้ดสาเหตุหลักก็คือ Pressure Control Solenoid Valve C นะครับ Stuck off นะครับค้างปิด เกียร์กระตุกกระชากนะ control แรงดันน้ำมันเกียร์ไม่ได้นะครับ เกิดจากการกระตุกกระชากนะฮะ กระชากนานๆเข้านะมากๆเข้าสายพานก็ขาดตามมานะครับสายพาน CVT ก็ขาดนะครับ สายพาน CVT ขาดก็มีปัจจัยหลายอย่างนะครับขาดตามอายุนะครับขาดตามอายุงานเลขไมล์คันนี้เลขไมล์150,000นะ150,000นะครับ แต่ปกติแล้วเนี่ย ประมาณนี้ฮะ100,000กว่าๆก็ขาดกันแล้วนะครับแต่คันนี้มีโค้ดหลายอย่างนะมีโค้ด pressure control ด้วยนะครับก็ต้องผ่าเกียร์นะอาจจะคันนี้ต้องซ่อมทั้งใบนะครับ overhaul ไปนะครับ อันนี้ให้ดูนะเบื้องต้นสายพาน CVT ขาดนะครับ ขาดแล้วนะ ครับเดี๋ยวจัดการนะ overhaul นะ overhaul ไปเลยนะเปลี่ยนชุด O-ring จุดเปลี่ยนคลัตช์นะครับ ซ่อมสมองเกียร์ solenoid valve body นะครับ จัดการซ่อมให้หมดเลยนะครับเอาให้จบไปนะครับ วีระคาร์เซอร์วิสครับ โทรศัพท์ 0809314252 ครับ เศษสายพานนะครับขาด นะครับ เศษสายพาน CVT นะครับ อันนี้เริ่มฉีกขาดนะครับเริ่มขาด พอขับได้นะครับอันนี้พอขับได้ยังไม่ขาด 100% นะครับ แต่ขับเข้าอู่นะให้ขับเข้าอู่เท่านั้นห้ามขับใช้งานนะเดี๋ยวขาดได้มันจะวิ่งไม่ได้นะครับ ต้องยกเข้าอู่เสียเงินอีกนะครับเสียค่าใช้จ่ายอีกนะครับ เดี๋ยวถอดหม้อมาแล้วก็เปิด ถอดสมอง เปิดสมองก่อน วีระคาร์เซอร์วิสครับ Honda City นะครับเกียร์ CVT นะครับยกมาจากปราจีนบุรีศรีมหาโพธิ์นะครับมาถึงเมื่อเช้านี้นะครับเช้ามืด งานด่วนงานไวอันนี้ด่วนพิเศษนะครับวันเดียวเสร็จ นะครับ overhaul เกียร์นะซ่อมทั้งใบวันเดียวเสร็จเลยนะครับ งานเราไม่เยอะนะฮะบุคลากรพร้อมอะไหล่พร้อมนะครับ บุคลากรพร้อมอะไหล่พร้อมนะครับด่วนได้เร่งได้นะครับ อันนี้ด่วนพิเศษนะครับวันเดียวเสร็จ ซ่อมเกียร์ CVT Honda City นะครับ ด่วนพิเศษวันเดียวเสร็จนะครับ ท่านใดต้องการซ่อมด่วนวันเดียวนะโทรแจ้งนัดหมายกันก่อนได้นะครับ ด่วนพิเศษจริงๆนะครับ อะไหล่พร้อมนะครับ เดี๋ยวหนักแค่ไหนไม่ต้องเปลี่ยนเกียร์ลูกใหม่อะไหล่มีทุกชิ้นนะครับอะไหล่มีทุกชิ้น เราจะมาอัปเดตให้ดูกันเรื่อยๆนะครับอัปเดตให้ดูกันเรื่อยๆนะครับ การซ่อมเกียร์ CVT Honda City นะครับ ปี 14 ขึ้นไปนะครับ ปี 14 ขึ้นไปนะครับวันเดียวเสร็จนะครับรอรับได้เลยนะครับงานด่วนงานไวนะครับช้าไม่เป็น งานเราไม่เยอะนะครับพอมีนะครับ อันไหนด่วนได้เราก็ด่วนให้นะครับ อันไหนต้องรอก็ต้องรอแหละครับแต่นะครับ แต่ส่วนใหญ่จะ รอไม่ได้กันเลยนะ ส่วนใหญ่จะรอกันแทบไม่ได้นะส่วนใหญ่จะด่วนกันทุกวันทุกคันนะครับวันเดียวเสร็จนะครับวันเดียวเสร็จ